ครับวันนี้จะมาแนะนำการแก้ปัญหานะครับ อาการมือถือเจอซิมแต่สัญญาณไม่มีนะครับ หรือคลื่นสัญญาณไม่ขึ้นเลย นะอาการลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ขึ้นสัญญาณให้ แต่ถามว่าเจอซิมไหม เจอซิมนะครับ เข้าไปในตั้งค่าไปหมวดของซิมเนี่ย เจอซิมครับ มีซิมให้เห็นนะ แต่ว่าคลื่นไม่มี อ่า ลักษณะเหมือนคลื่นคลื่นอ่อนมากๆอะครับ จึงทำให้ไม่สามารถรับสัญญาณได้ ทีนี้ในการแก้ไขปัญหาเราจะทำยังไง อาการนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากแผงรับสัญญาณนะ แผงรับสัญญาณนะครับ ซึ่งปกติมือถือทุกรุ่นเนี่ย มันจะมีเสาสัญญาณเส้นหนึ่งนะครับ เป็นสายดำๆเล็กๆนะ วิ่งจากแผงวงจรด้านบนนะครับ วิ่งลงมาหาตูดชาร์จเพื่อเป็นตัวรับสัญญาณ ทีนี้เจ้าของเครื่องบอกว่าเครื่องนี้เคยไปเปลี่ยน เปลี่ยนแผงก้นชาร์จมานะครับ หรือไปซ่อมแผงก้นชาร์จมา จากนั้นปรากฏว่าคลื่นไม่มีเลย อ่า ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราจะทำการแกะชุดครอบแผงวงจรชุดตูดชาร์จออกนะครับ แล้วเช็คดูว่าตัว สายสัญญาณเนี่ยมันแน่นดีไหม ถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะ แนวทางการแก้ไขปัญหามือถือนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นมือถือเป็นโน้ตบุ๊กเป็นคอมตั้งโต๊ะทุกอย่างสอบถามได้นะครับ อ่า หลังจากคลายน็อตออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการยกตัวครอบขึ้นมาเลย ทีนี้มาดูกันครับว่าสายเสาสัญญาณเป็นยังไง เนี่ยครับ ปรากฏว่าสายตัวนี้นะครับ ไม่ได้ใส่เข้าที่แผงวงจรนะ จึงทำให้ มือถือไม่มีคลื่นนะครับ เนี่ยจุดนี้แหละครับ เราจะต้องทำการกดใส่ลงไปที่แผงวงจรนะครับ มันจะมีจุดรับอยู่ นะก็ใส่ให้มันแน่นแบบนี้ ตัวนี้ที่ผมดูรู้สึกว่ามันจะ ใส่ยากด้วยนะ นะครับ มันน่าจะเกิดจากการใส่แล้วดันผิดทำให้มันหลวมๆนะครับ เสร็จแล้วเวลาช่างเขาประกอบลงไปเนี่ย มันอาจจะไปทำให้สายตัวนี้มันหลุดออก อ่า ถ้าจะบอกว่าลืมใส่คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ปกติช่างก็ต้องเช็คก่อนนะ เนี่ย ตัวนี้ก็ใส่ให้มันแน่นนะครับ หลังจากเราใส่แน่นแล้วเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูครับทีนี้ เห็นไหมที่ผมใส่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะหลวมๆนะครับ ดังนั้นจะต้องดัดแปลงนะครับ ถ้าถ้ามันไม่ได้จริงๆนะ หรืออาจจะต้องเปลี่ยนหาเส้นใหม่มาใส่ อ่า จุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่เราจะแก้ปัญหานะ ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยสัญญาณมาแน่นอนรับรอง นะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็นั่นละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่แก้ปัญหาตัวนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบคืนครับทีนี้ ก็ทำทำการใส่ตัวครอบเลย อ่าจากนั้นก็ทำการขันน็อตอัดคืนทุกตัวครับ มาดูกันว่าหลังจากที่เราทำการแก้ปัญหาตัวนี้แล้วขึ้นมาเต็มไหม ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะในช่องสอนออนไลน์นะครับ ติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหานะครับ มือถือแต่ละจุดนะครับ หรือการแก้ปัญหามือถือติดรหัสติดล็อกหน้าจอติด Gmail นะครับ ถ้าปลดเองไม่ได้ก็ทักสอบถามได้นะครับ ปลดออนไลน์ได้นะ ราคากันเองนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ก็ใส่น็อตให้ครบทุกตัวครับ เดี๋ยวผมจะรีคลิปนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันเปิดขึ้นมานะครับ อ่า หลังจากที่เราแก้ปัญหานะครับ ตอนนี้เห็นไหมขึ้นมาเต็มเลยครับ ขึ้นขึ้นสี่ขีดเต็มเลย นะครับ ขึ้น สี่จี พร้อมเรียบร้อย สามารถโทรได้ปกติแล้ว ตอนแรกนี่โทรออกไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีคลื่นนะ อ่า ไม่มีคลื่น ไม่มีสัญญาณนะครับ เจอซิมแต่ไม่มีสัญญาณ นะครับ อาการนี้ก็คือเกิดจากตัวแผงรับสัญญาณมีปัญหานั่นเอง นะครับ เนี่ย ตอนนี้ขึ้น สี่จี ปกติ เช็คเบอร์ได้นะครับ เช็คเงินอะไรทุกอย่างได้ โทรได้ปกติทุกอย่างแล้วตอนนี้ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ